Hyundai เปิดตัวหุ่นยนต์หน้าใหม่ที่ว่ากันว่านี่แหละคือหุ่นยนต์อุตสาหกรรมตัวจริง เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆที่งาน CES 2026 ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Atlas หุ่นยนต์ Humanoid ไฟฟ้าล้วนของ Boston Dynamics ภายใต้ Hyundai ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานในโรงงานและคลังสินค้า ตั้งแต่การจัดการงานชิ้นส่วน ไปจนถึงงานที่ต้องใช้แรงซ้ำๆ โดยมีความสูงอยู่ที่ 1.9 เมตร และมีข้อต่อที่สามารถหมุนได้ถึง 56 องศาทำให้สามารถหมุนคอและสะโพก ขยับนิ้วมือได้อย่างอิสระ งอเข่าและข้อเท้าได้ สามารถเอื้อมได้ไกลถึง 2.3 เมตร ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในพื้นที่คลังสินค้าและโรงงานผลิตที่คับแคบ แต่จุดที่เด่นที่สุดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือการเคลื่อนไหวแบบอุตสาหกรรม คือมันสามารถยกของหนักและเดินบนพื้นไม่เรียบได้ ก้าวข้ามสิ่งกีดขวางและทำงานอันตรายที่มนุษย์ไม่ควรทำ ทนอุณหภูมิได้สูงถึง 40 องศาเซลเซียส ยกน้ำหนักได้สูงสุดราว 55 กิโลกรัม แบตเตอรี่ใช้งานได้ 4 ชั่วโมง และสามารถเปลี่ยนแหล่งพลังงานเองได้ภายในไม่ถึง 3 นาที โดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์ เอาง่ายๆ คือมนุษย์ไม่ต้องไปจัดแจงทางเดินเพื่อให้เจ้าตัวนี้ทำงานสะดวก แต่มันจะคิดและตัดสินใจได้เองว่าจะวางเท้า หยิบจับ หรือยกของยังไงให้ปลอดภัยและแม่นยำที่สุด พร้อมลงพื้นที่โรงงานจริงของ Hyundai แล้วในปีนี้ค่ะ